เราอยู่ที่จุดตัดถนนพระราม 6 นะครับขบวนรถไฟที่กำลังมาเป็นขบวนโดยสาร น่าจะเป็นขบวน 276 นะครับ จากด่านพรมแดนบ้านคลองลึก Alstom 4130นำขบวน โอ้ยพ่วง 4208 มาด้วย ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ผ่านจุดตัดถนนพระราม 6 ครับพ่วงมา2หัวเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ช่วงจุดตัดถนนระนอง 1นะฮะ มีรถ กำลังมา ไฟสว่างจ้าเลยเป็นรถอะไร ขณะนี้รถทุกคันนั้นจอด รอสัญญาณนะครับจุดนี้ปกติที่เคยถ่ายนะครับไม่มีใคร ฝ่าสัญญาณนะฮะน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย ไม้กั้นมันเต็มนะฮะมันเต็มทางพอดี ขณะนี้รถกำลังเคลื่อนตัวมานะครับที่มาถ่ายคลิปนี้ได้ก็เพราะว่า เมื่อกี้ ขับตาม รถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อนะครับออกไปช่วย รถจักร QSY 5219 เขาตกรางที่ แหลมฉบัง อันนี้ก็น่าเป็น QSY หรือเปล่า แสงไฟมันจ้าเหลือเกิน ไม่น่าใช่ รถสินค้านะ Alstom ครับ 4106 โอ้โห รถใหม่ด้วยครับไฟ LED สว่างจ้าเลย Alstom 4106ทำขบวน 726 นะครับเมื่อกี้จอดอยู่ที่บางซื่อ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว นำขบวนสินค้า 726 มาเงียบๆด้วยนะเสียงเครื่องยนต์เนี่ย ผ่านไปแล้ว Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน